ยิ่งโกรธนานตัวยิ่งเหม็นเน่า ข้อคิดจากนิทานเรื่องคนแบกศพ อารมณ์โกรธที่เธอแบกมันไว้ เปรียบเสมือนศพที่กำลังเน่าเหม็น เรื่องราวของนิทานมีดังนี้ ชายคนหนึ่ง นั่งเล่นอยู่ภายในบ้าน อยู่ดีๆก็มีคนเอาศพเน่าเหม็นมาโยนทิ้งไว้หน้าบ้าน น้ำเหลืองน้ำหนองจากศพ หกเลอะเทอะไปหมด ส่วนคนที่ทุ่มศพใส่เสร็จแล้วก็เดินออกไปหน้าตาเฉย ถ้าเป็นคุณ จะทำอย่างไร ในนิทานชายคนนั้นโมโหมาก เขายกศพขึ้นมาแบกไว้เหนือศีรษะ หมายว่าจะเอากลับไปทุ่มคืนให้หายแค้น เขาแบกศพด้วยมือทั้งสองวิ่งตามหาคู่อริไปทั่ว เลือดน้ำเหลือง น้ำหนองจากศพไหลรินลงมาอาบ ศีรษะ ใบหน้า บ่า ไหล่ และไหลลงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง เขาวิ่งตามพร้อมกับแบกศพไปด้วย อยู่พักใหญ่ก็ไม่เจอ เริ่มเหนื่อย และเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าของศพ กลิ่นนั้นเหม็นมากจนรู้สึกอยากจะอ้วก เขาจึงวางศพลง และกลับไปทำความสะอาดร่างกาย ศพก็เหมือนอารมณ์ขุ่นมัวที่ผู้อื่นโยนมาให้เรา เขาหนีไป ก็เหมือนเขาไม่ได้สนใจเราแล้ว ว่าเราจะรู้สึกอย่างไร เราแบกศพ ก็เหมือนเราเก็บอารมณ์ขุ่นมัวนั้นไว้ กลิ่นเหม็นเปื้อนร่างกาย ก็เหมือนอารมณ์นั้นทำร้ายจิตใจของเรา คนอื่นไม่รับรู้ด้วย เราวางศพ ก็เหมือนเราทำใจได้แล้วปล่อยวางได้แล้ว เรื่องมันก็ผ่านไป แต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงเป็นเรื่องยากเราต้องใช้เมตตา และก็ความข่มใจ เพื่อ ไม่ให้เกิดการอาฆาตพยาบาท โกรธเกลียดและก็การจองเวรกัน ฉะนั้นสิ่งที่ตาได้เห็น สิ่งที่หูได้ยิน เราก็ต้องใช้ ความอดทน ก็มีการโกรธการเกลียดกันบ้างเป็นธรรมดา ฉะนั้นถ้าเรารู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเรื่องจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน เราก็สามารถปลงได้ วางได้ ถ้ารู้จัก ให้อภัยกัน ทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่าง มีความสุข ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง จงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
南无汉来甘那多来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢揭帝斯佛来灵陀婆南无那来金子悉利摩诃本多萨弥娑婆诃丹多苏本阿斯云萨婆萨多南无婆萨多南无婆揭摩发特多丹斯塔安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝伊西利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西利多云俱卢俱卢揭蒙嘟噜嘟噜发色耶帝摩诃发色耶帝陀那陀那帝利利是佛来耶，则来则来摩摩发摩来摩帝利伊西伊西舍那舍那阿来舍波来舍利发舍发胜波来舍耶呼噜呼噜。